สมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร เมตตาเป็นประธานฝ่ายบรรพชิต ประกอบพิธีเททองหล่อเสมาธรรมจักรกระทรวงศึกษาธิการ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถระสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร เมตตาเป็นประธานฝ่ายบรรพชิต นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ พร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายอรรถพลสังขวาศรีปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นายสุทินแก้วพนาและนายพิเชษฐ์โพภักดี รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รองศาสตราจารย์ดรพินโยสุวรรณคีรี ศิลปินแห่งชาติสาขา ทัศนศิลป์ และผู้บริหารข้าราชการบุคลากร ร่วมพิธีเททองหล่อองค์เสมาธรรมจักร โดยอาราธนาพระสงฆ์วัดพระเชตุพนรวมสิบรูป เจริญพระพุทธมนต์ บทธรรมจักรกับปวัตนสูตร ขณะประกอบพิธี เททอง โดยจะนำเสมาธรรมจักร ประดิษฐานในหอพระพุทธรูปประจำกระทรวงศึกษาธิการ พระพุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์ สยามิสรจักรี สัทธอนุสรณ์ศึกษาธรรังสรรค์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ กระทรวงศึกษาธิการ เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร